สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับกุ๊บกิ๊บโพสต์ไอจีซึ้งหลังข่าวตั้งท้องกับคนรัก บี้ เคพีเอ็น นะครับเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัยนักร้องดังแฟนสาวของบี้ เคพีเอ็น ทัศภาคซีนะครับโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมมีข้อความระบุว่า ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับทุกสิ่งในชีวิต สิ่งล้ำค่าที่พระองค์ได้ทรงมอบให้ไม่ว่าจะเป็น คู่ชีวิตที่หนูรัก ชีวิตใหม่ น้อยๆที่กำลังเติบโต คนรอบข้างทุกๆคนที่แสนพิเศษตั้งแต่วันแรกที่หนูได้ลืมตาขึ้นมาไม่มีวันไหนบนโลกใบนี้ที่ไม่ทำให้ รู้สึกขอบคุณขอบคุณทุกๆคน มากๆจริงๆนะคะขอบคุณครอบครัวที่แสนพิเศษขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่เอ็นดู ขอบคุณกัลยาณมิตรที่แสนดีขอบคุณแฟนคลับ และขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบข้างที่เราพากันมองไป แต่ในทางที่ดีและร่วมยินดีไปกับเราขอบคุณที่ทำให้โลกของเราในวันนี้มีแต่เรื่องสวยงามขอบคุณค่ะ แด่ความยินดีที่คนเราเลือกมองและเอ่ยคำ สุมนทิพย์เหลืองอุทัยนะครับ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับหนุ่มบี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ถึงกรณีที่มีข่าวว่าแฟนสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัยนักร้องและนักแสดงสาวกำลังตั้งท้องโดยนักร้องหนุ่มยอมรับว่าจริง เป็นข่าวดีเพิ่งทราบไม่กี่วันนี้เองจริงๆจะตั้งใจ มีเซอร์ไพรส์ให้กิ๊บก่อนคือจะขอแต่งงาน เดี๋ยวเราจะแถลงข่าวเร็วๆนี้นะครับ อีกไม่นานข่าวดีนี้เพิ่งทราบเมื่อ4 วันที่แล้ววินาทีตอนที่ทราบก็น้ำตาไหลดีใจมากๆเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นความตั้งใจที่อยากจะมีน้องหรือเปล่านักร้องหนุ่มกล่าวว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ลิขิตมาอยู่แล้วไม่ได้บอกว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ขอถามว่าครอบครัวว่าอย่างไรบ้าง นักร้องหนุ่มกล่าวว่าที่บ้านยินดีทุกคนดีใจ คนรอบตัวครอบครัวทั้งสองฝ่ายและบริษัท เรื่องสำคัญแบบนี้เราคุยกับครอบครัวอยู่แล้ว จริงๆเราทั้งสองฝ่าย มั่นกันมาสักพักแล้วเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วตามที่เห็นในอินสตาแกรม ครอบครัวเราเจอกันบ่อยมากๆเหมือนเป็นการ สู่ขอแบบไม่เป็นทางการกับคุณแม่กิฟแล้ว